โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ข้อ 9 ก้อยมีเงิน 4,550 บาท ซื้อจักรยานราคา 2,500 บาท และโทรศัพท์ราคา 1,550 บาท จงหาว่าก้อยเหลือเงินเท่าไหร่ โจทย์ข้อนี้เป็นข้อง่ายนะคะ ใช้ทักษะบวกลบธรรมดานะคะ ก้อยมีเงิน อยู่เท่านี้ใช่ไหมคะ เราหักค่าใช้จ่าย ค่าโทรศัพท์ หักค่าใช้จ่ายค่าจักรยานออกก็ได้คำตอบนะคะ ดูจากเดิมก้อยมีเงิน 4,550 บาท หักค่าโทรศัพท์ไป 1,550 บาท ก้อยก็จะเหลือเงิน 3,000 บาท หลังจากนั้นก้อยไปซื้อจักรยาน 2,500 บาท ก้อยก็จะมีเงินเหลืออีก 500 บาท เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 500 ค่ะ